محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم กับท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซเนี่ย ท่านเนี่ย ได้รับฉายาอีกฉายาหนึ่งก็คืออุมัรซานีอุมัรที่สองในเรื่องของความดีงาม เป็นคอลิฟะห์คนที่8ของตระกูลบะนีอุมัยยะห์ แล้วก็เป็นคอลิฟะห์ที่12เมื่อลำดับจากหลังจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านเกิดในปีฮิจรีศักราชที่61และท่านได้วะฟาตไปหาความเมตตาของอัลลอฮ์นั้น ในปีฮิจรีศักราชที่101ท่านก็มีอายุได้40ปี ครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านได้นั่งเหนื่อยอยู่ ในบ้านและได้ขอน้ำดื่มจากลูกสาวว่า โอ้ลูกสาวลูกเอาน้ำมาให้พ่อหน่อยลูก เงียบ เงียบถึง3ครั้งเลยขอแบบนี้ แต่ลูกสาวเนี่ย ไม่ได้เอาน้ำออกมาให้คุณพ่อของเขา ที่เป็นพระมหากษัตริย์ และภรรยาเขาลุกขึ้น ตักน้ำมาให้ ท่าน ท่านอุมัร เมื่อเห็นลูกสาวไม่ตักน้ำมาให้ ภรรยาตักมาให้ ก็รู้สึกน้อยใจในผู้เป็นพ่อ นะแล้วก็เสียใจแล้วก็โกรธ และกล่าวว่าคนที่ถูกขอน้ำนะไม่เอามาให้ ทำไมเขาไม่เอาน้ำมาให้เรา ลูกเราอกตัญญูแล้วหรือ ลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่แล้วหรือ ลูกไม่รักพ่อรักแม่แล้วหรือ ภรรยาก็ตอบว่าท่าน เขานั่งปะ เย็บ รอยขาดของเสื้อผ้าอยู่ในห้อง แล้วเสื้อผ้าเขาเป็นรูจะได้ออกมา จาก ข้างในมาข้างนอกได้ไงก็ร่างกายเอาแล้วก็ถูกเปิด ผ้าขาดอยู่เป็นรูแล้วก็ไม่มีเสื้อตัวอื่นด้วย ลูกจึงไม่กล้าออกจากห้องมาข้างนอก ภรรยากล่าวกับคอลิฟะห์ว่า รู้ไหม ตั้งแต่ท่านเป็นคอลิฟะห์เป็นผู้นำเนี่ยท่านมีตำแหน่งเนี่ย รู้สึกว่าบ้านเราเนี่ยจะมีความขาดแคลนความยากจนนี่เข้ามาเยอะมากขึ้น และการหิวโหยก็เพิ่มขึ้น และลูกสาวก็เป็นที่รักยิ่งของเราและเป็นที่รักยิ่งของทุกคน ท่านหาเสื้อตัวใหม่ให้ลูกสักตัวได้ไหม ลูกจะได้มีเสื้อผ้าอีกสักสองตัว ท่านอุมัรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุเมื่อได้ฟังนั้นก็ น้ำตาซึมในเบ้าน้ำตาแล้วก็หลั่งลงมาที่แก้มแล้วก็ร้องไห้ ได้กล่าวว่าโอ้อัลลอฮ์ ฉันขอขอบคุณชุกรต่อพระองค์เป็นอย่างยิ่ง ที่พระองค์นั้นได้อำนาจแห่งการปกครองตำแหน่งนี้ให้เข้ามาอยู่ในบ้าน ให้ดูแลประชาชนให้เสียสละ แต่ทรัพย์สินของหลวง ไม่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านเรา ของฮารามไม่ได้เข้ามาอยู่ในบ้านของอุมัร นี่ครับ ผู้นำเนี่ยจะไม่ต่อท่อ ทรัพย์ของมวลชนทรัพย์หลวง เข้ามาในบ้านไม่เอาตำแหน่งนี้ไปวางกับดัก ต่อเงินในทางที่ผิดเข้ามา พี่น้อง ลักษณะอีกลักษณะหนึ่ง ก็เช่นเดียวกันถ้าหากว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยสามีเนี่ยมีรายได้เฉพาะฮารามเท่านั้น เอาฮารามเท่านั้นเข้ามาในบ้านก็ไม่เป็นที่อนุญาตต่อภรรยา ที่จะใช้จ่ายสอย กินเงินฮารามนั้น ถ้าหากว่าเธอมีความสามารถต้องไปหาเงินอื่นมา ต้องไปหาเงินอื่นมาซื้อกับข้าวซื้อจ่ายสอยเรื่องต่างๆแต่ถ้าหากว่าเธอไม่มีความสามารถ ลูกเล็ก ก็เช่นเดียวกันไร้ความสามารถที่จะหาเงินได้ก็เธอกินเงินเหล่านั้นด้วยกับความจำเป็นอันเนื่องจากว่าหน้าที่การจ่ายสอยเป็นหน้าที่ของสามี แต่ว่าลูกคนที่โตๆที่บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยควรจะออกไปขายแรงงานหรือควรจะไม่หาเงินข้างนอก นะ ควรจะไปหาเงินข้างนอก แล้วกินไม่ควรเงินไม่ควรกินเงินของพ่อที่ได้มาจากฮาราม และอีกอย่างพี่น้องทำความเข้าใจว่า คนหนึ่งเนี่ยเขาเลี้ยงทำบุญทำเคราทำนูรีอะไรประมาณนั้นนะ รายได้ของเขา รู้อยู่ชัดเจนว่ารายได้ของเขานี่หลักนี่มาจากฮาราม นะมาจากรายได้ที่มันฮารามมาจากการพนันบ้างการโกงบ้างการฉ้อราษฎร์บังหลวงบ้างการแย่งชิงบ้างการขโมยบ้างการบิดพลิ้วบ้างการแบนเบี้ยดอกมา รู้ชัดเจนว่ารายได้เขามีเฉพาะทางฮาราม ก็การไม่ตอบสนองนั้นเป็นวาญิบคือไม่ไปกินไม่ไปดื่มมันต้องห้ามที่ต้องไป แต่ถ้าว่า ไม่ใช่แค่สงสัยลังเลแล้วไม่ไปคือถ้ารู้ชัดเจนว่ารายได้เขาส่วนมากและเป็นฮารามแต่ถ้ามีส่วนฮาลาลอยู่บ้าง ก็ไอ้เนียดไปกินฮาลาลนั้นนะ ก็คือว่าอย่าได้ ก็คือไปได้สามารถนะ ก็คือถ้ามีรายได้ฮาลาลอยู่บ้างก็ถือว่ารายได้เขาตรงนี้เนี่ย มันเป็นรายได้ที่มันฮาลาลอยู่บ้างแต่เราก็ไปกิน ฮาลาลนั้นนะ นี่คือสองประเด็น แล้วก็พี่น้องโทษในอาคิเราะห์ในคนที่กินของฮารามเนี่ยจากรูปแบบไหนก็แล้วแต่จะฉ้อราษฎร์บังหลวงหรือดอกเบี้ยหรือการพนันยาบงยาบ้าที่ขายมาที่มันเป็นฮารามที่อิสลามตราฮารามคนเหล่านั้นจะลงถูกลงโทษในอาคิเราะห์อย่างเจ็บแสบสาหัสดังที่กุรอานได้กล่าวไว้มากมายในอายะห์ตัลฟะฮุวะญูฮุมุนนารวะฮุมฟีฮากาลิฮุน นะคนเหล่านี้ไฟนรกเนี่ยจะเผาไหม้ใบหน้าของพวกเขา นะแล้วก็วันนั้นเนี่ยคือพวกเขาจะมีใบหน้าที่บูดเบี้ยวในนรกนรกเนี่ยเขาโดนอยู่แล้วและพี่น้องคนที่กินของฮารามเนี่ย ก็จะมีปัญหาที่ตามมาหลายอย่างในชีวิตของเขานะเช่นอัลลอฮ์จะไม่รับดุอาของเขาเลยถ้ามีของ ส่วนเดียวที่อยู่ในท้องเนี่ยดุอาไม่ต้องหวังเลยว่าอัลลอฮ์จะรับอัลลอฮ์ไม่รับดุอาของคนที่มีของฮารามอยู่ในตัวกับเขา และข้อที่สองคือว่า คือคนเหล่านี้มีสัญญากับอัลลอฮ์คนที่กินของฮารามนี่คือฝ่าฝืนมีสัญญากับอัลลอฮ์ลงไฟนรกญะฮันนัม แล้วก็อีกอย่างทรัพย์สินของเขาเนี่ยทุกอย่างของเขาเนี่ยจะไม่มีความจำเริญจะไม่มีบารักัตจะไม่มีความสิริมงคล แล้วก็ ทางโลกเนี่ยเขาก็ยังได้รับนะเช่นว่าก็จะมีผลต่อสุขภาพจิตของเขาจะไม่ดี เขาจะไม่คงที่ สุขภาพจิตเขาจะไม่ดีแล้วก็จะสร้างปัญหาให้กับสังคมเพราะเขาโกงเงินของสังคมไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่เขากินไปนะมันจะมีอิทธิพลต่อลูกหลานเขาด้วย จะมีอิทธิพลต่อลูกหลานเขาด้วยว่าลูกหลานเขาก็จะอยู่ไม่สุขดังนั้นแล้ว ก็คือต้องหลีกเลี่ยงสิ่งของที่มันฮารามนะอัลลอฮ์จะให้มีความบารักัตและถ้าหากเราเป็นผู้ปกครองและอย่างเงินส่วนรวมเนี่ยถ้าเราโกงมาสักบาทสักสลึงเนี่ย วันกิยามะฮ์เนี่ยจะต้องนำมาอย่างเดียวโตบัตมันก็ไม่หลุดไม่รู้จะไปขอใครของคนทั้งประเทศ 700-800 70 ล้านคน50 ล้านคนหรือว่า2 ล้านคนจะเป็นเงินก้อนไหนถ้าเป็นเงินส่วนรวมเงินมัสยิดเงินส่วนกลางส่วนไหนก็แล้วจะกินไปสักบาทก็แน่นอนมันลำบากมากกว่ากินของตัวบุคคลที่เรารู้บุคคลที่เรารู้ไปขอโทษก็ได้ไปขอฮาลาลก็ได้แต่เงินส่วนรวมเนี่ยเงินหลวงเนี่ยจะไปขอโทษใครที่ไหนก็อย่างนั้นพี่น้องอย่าทำลาย อาคิเราะห์ของเราอย่าทำลายครอบครัวของเราอย่าทำลายบารักัตของเราทุกคน